ที่นี่คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อดีตเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยวัด เต็มไปด้วยวัง และก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่านับร้อยปีครับ คนส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวอยุธยานะครับ ก็มักจะไปที่เที่ยวเดิมๆฮะ เช่นการไหว้พระเก้าวัด การแวะคาเฟ่ หรือไม่ก็ออกไปเดินเล่นที่ตลาดน้ำครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งของอยุธยาเนี่ยยังมีบางที่นะครับที่เคยอยู่ในแผนที่สำคัญ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบางที่แทบไม่มีใครแวะมองแล้วครับ ในคลิปนี้นะครับอาจจะใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวครับ พาทุกคนนะครับออกไปดูอยุธยาในมุมที่ไม่ค่อยมีใครพาไปครับ มันอาจจะไม่ใช่ที่ลับนะครับ บางที่เนี่ยอาจจะไม่ได้แปลกใหม่สำหรับใครบางคน แต่ว่าสำหรับอานะครับ มันคืออีกมุมหนึ่งครับที่หลายคนมองข้าม และบางทีการมาที่เที่ยวแบบนี้นะครับ มันอาจจะทำให้เรารู้จักอยุธยามากขึ้นกว่าที่เราเข้าใจก็ได้ครับ เพราะนี่คือ สิบห้า ที่เที่ยว UNSEEN อยุธยาใน อี พี ที่หนึ่งครับ หก ที่เที่ยวอยุธยาในมุมที่ไม่ค่อยมีใครพาไปครับ อากาศเมืองไทยครับ แค่เดินขึ้นมาที่แรกก็เหงื่อเต็มตัวแล้วครับอ่ะตอนนี้อาร์ตอยู่ที่ปราสาทนครหลวงแล้วนะครับ เดี๋ยวอาร์ตจะพาขึ้นไปบนตัวปราสาทนะครับ แต่มาเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวปราสาทนครหลวงเนี่ยสร้างขึ้นมานานมากแล้วนะครับ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พุทธศักราชนะครับ โดยพระเจ้าปราสาททองครับ ก็ตัวปราสาทนครหลวงเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองอยุธยาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าปราสาททองเนี่ย อ่าสั่งให้สร้างที่นี่ครับเป็นที่ประทับ เพราะว่าตัวพระองค์เนี่ยจะเสด็จไปไหว้รอยพระพุทธบาทที่ลพบุรี แล้วก็สระบุรีใช่ไหมก็ตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งทางพอดีนะครับเขาก็เลยมาสร้างปราสาทตรงนี้ไว้นะครับ ทีนี้ก็ใช้งานมาเรื่อยๆครับจนกรุงแตกนั่นแหละพอกรุงแตกแล้วเนี่ยตัว ปราสาทนครหลวงเนี่ยก็ปล่อยทิ้งร้างไปครับประมาณ สี่สิบ ปีครับถึงจะมีการบูรณะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปบนปราสาทนครหลวงกัน แล้วก็ไปดูกันว่าบนปราสาทเนี่ยมีอะไรให้เราเที่ยวกันบ้างนะฮะ เอาดีๆปะนี่คืออันมาปราสาทนครหลวงตอนเช้านะครับ แล้วก็เดินขึ้นมานะครับ แค่ชั้นแรกหรือชั้นที่สองไม่รู้อะก็เหงื่อแตกเต็มตัวแล้วดังนั้น ใครมาอยุธยาร้อนกว่ากรุงเทพนะครับ เตรียมร่มมาก็ดี ด้านหลังอาร์นะครับคือปราสาทนครหลวงที่อาร์เล่าให้ฟังใช่ปะทีนี้เนี่ยอาร์มองว่ารอบๆอะครับยังเป็นแบบเป็นอิฐแล้วอะแต่ว่าข้างบนเนี้ยน่าจะมีการบูรณะขึ้นใหม่ดาว ในหนังสือเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสร้างอยู่ปราสาทสร้างอยู่บนระเบียงคดซึ่งมีสามชั้นครับไม่มั่นใจว่าตอนนี้อาร์ตเดินอยู่บนชั้นไหนเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะฮะ อ่ะทุกคนนะครับอาร์ตเดินขึ้นบันไดมาชั้นหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้อาร์ตก็อยู่บนระเบียงคดชั้นที่สองก็จะเห็นตัวปราสาทนครหลวงที่ชัดขึ้นนะครับทีนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่า checklist เวลาทุกคนมาเนี่ย มาไหว้อะไรบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยอาร์ตน่าจะส่งเสียงดังไม่ได้น่าจะถ่ายภาพให้ดูได้เท่านั้นนะครับก็คือด้านในนะครับจะมีสองอย่างที่เขามาไหว้กันอย่างแรกคือพระพิฆเนศครับเพราะว่าเป็นพระพิฆเนศปาง ชนะมารปะน่าจะเป็นปางชนะมารนะครับตั้งอยู่บนฐานบัลลังก์หัวกะโหลกครับพอเดินเข้าไปในตัวปราสาทองค์ยอดที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับจะมีรอยพระพุทธบาทจำลองครับซึ่งมีขนาดใหญ่มากแต่ว่าไม่ได้เป็นพระบาทพระบาทเดียวนะครับในตัวพระบาทใหญ่นั้นน่ะจะมีพระบาทอยู่ด้านในสี่พระบาทนะครับ จริงๆเดินขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วครับแต่ว่าคนเยอะมากเลยอะเลยไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ๆครับตอนนี้เขาไหว้กันอยู่ เดี๋ยวอาจจะพาเขาไปดูครับเพราะว่าจริงๆแล้วปราสาทนครหลวงเนี่ยก่อนหน้านี้ที่หลายๆปีที่ผ่านมาครับไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนมากันเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเขามาไหว้พระพิฆเนศกันครับเป็นพระพิฆเนศที่ค่อนข้างเก่าแก่อยู่ด้านหน้าอาเนี่ยนะครับเดี๋ยวแพนกล้องไปก็จะเป็นพระพิฆเนศที่เป็นปางชนะมารครับแล้วก็ตั้งอยู่บนบัลลังก์หัวกะโหลกครับซึ่ง บัลลังก์หัวกะโหลกเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันในศิลปะที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อแบบตันตระแบบของอินเดียเขาครับทีนี้ก็เลยเขาก็เลยมาขอพรพระพิฆเนศกันแต่ว่าเขาว่ากันว่าที่เนี่ยห้ามบนนะครับให้มาขออย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนแต่ว่าดูจากคนนะเดี๋ยวอาจแพนกล้องไปให้ดูคนเยอะมากเลยอะแต่ว่าเขาไหว้กันอยู่อะเดินเข้าไปถ่ายจะน่าเกลียดปะ เดินเข้ามาในตัวปราสาทนครหลวงชั้นบนสุดแล้วนะครับด้านในก็จะมีพระพุทธบาทจำลองนะครับที่อยากให้ทุกคนมากันเพราะว่าเห็นพระพุทธบาทใหญ่ขนาดนี้ความจริงมีถึงสี่บาทนะครับซึ่งจะซ้อนกันไปอะครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปถ่ายใกล้ๆแต่ว่าไม่กล้าพูดใกล้ๆเนาะคนเขาไหว้พระกันอยู่ก็เดี๋ยวอาร์ตพาไปดูข้างในว่าจริงๆอ่ะในรอยพระพุทธบาทใหญ่เนี่ยมีถึงสี่พระพุทธบาทอยู่ข้างในทีเดียวนะฮะ เป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้พาเข้าไปดูข้างในมาแล้วถ่ายไม่ค่อยได้จริงๆคนมันเยอะมากอาเกรงใจอ่ะความจริงที่ปราสาทนครหลวงเนี่ยเขาเป็นวัดนะครับรอบๆเนี่ยมีโบราณสถานอีกเยอะเลยแล้วก็มีจุดที่เขามาไหว้อีกเยอะเลยครับที่ต่อไปอาจจะพาไปที่ที่เขามีมานานแล้วก็เหมือนเป็นป้ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเดินเข้าไปกันนั่นก็คือหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วก็หมู่บ้านฮอลันดาครับยังไงเดี๋ยวเรากลับเข้าเมืองกันครับ มาถึงหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วครับ เสียค่าเข้านะ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ แต่ว่าเฮ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ ตอนแรกอันนึกว่าเดินเข้ามาแล้วก็จะมีแค่เหมือนแบบให้เห็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือเออใหญ่กว่าที่คิดดูดิ เดี๋ยวอาร์ตพาเดินรอบๆดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรให้ดูกันบ้างนะฮะ พอเราเดินเข้ามาในหมู่บ้านญี่ปุ่นใช่ปะครับ เราจะเจอ Exhibition Hall Exhibition แรกคือใหญ่มากทีเดียวนะครับ เขาก็จะเล่าว่าเออที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาได้ยังไง เข้ามาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีของโบราณโบราณที่คนญี่ปุ่นเขาใช้สมัยอยู่ที่นี่นะครับ ไหนเพื่อนอันบอกว่าไม่มีอะไรไง <laughs> นี่ไงมีของใช้ นี่มีชุดซามูไรด้วยอ่ะ มีชุดซามูไรด้วยชอบมากครับ แล้วก็จะมีเหมือนไหสังคโลกเขาเขียนว่าสันนิษฐานว่าใช้บรรจุดินปืนในสมัยอยุธยาครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดีทีเดียวครับยังไงฮอลแรกนะเข้ามาปั๊บซ้ายมือนะครับก็จะเจอ Exhibition Hall เลยเข้ามานะ ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยนะครับความจริงอยู่ไม่ไกลจากวัดพนัญเชิงนะครับเลยวัดพนัญเชิงมาไม่ถึงห้านาทีอ่ะก็ถึงหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วนะครับก็ถ้าใครมาวัดพนัญเชิงสามารถเลยมาได้นะครับจริงๆหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะมีมานานแล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่อาร์ตอ่านมาเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยอพยพเข้ามาในประเทศไทยอะครับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆพุทธศักราชนะครับก็น่าจะมา อยู่ในบริเวณนี้นะครับถ้าใครดูสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็จะมีอะไรอ่ะออกยาเสนาภิมุขปะที่เป็นข้าราชการชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ บางตำราบอกว่าคนญี่ปุ่นอยู่ที่นี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนแต่ว่าตำราที่อาร์ตอ่านเนี่ยบางตำราค่ะเขาเขียนว่าอยู่เยอะที่สุดเลยเนี่ยประมาณ แปดพัน คนครับก็ตัวเลขไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเลขไหนนะ ก็ด้านหลังอาร์ตเห็นปะเฮ้ยอันนี้เหมือนโอซาก้ามากเลยอะนะครับแล้วก็ตรงนี้มีศาลเจ้าชินโตด้วยนะครับถ้าใครมาก็มาลองดูได้นะครับนี่เป็นศาลเจ้าชินโตนะฮะเดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดูว่าเป็นไงบ้างแล้วกันเนาะจะเหมือนที่ญี่ปุ่นแค่ไหนฮะ พอเดินออกจากหอนิทรรศการใช่ป่ะทุกคนก็จะเจอแบบเหมือนสวนญี่ปุ่นน่ะซึ่งอ่านอ่านมาเว้ยเขาบอกว่าสวนที่เนี่ยเป็นสวนที่คนญี่ปุ่นออกแบบจริงๆอะนะครับซึ่งอ่านดูแล้วก็อืม ก็ดีมั้งนะครับ งงอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องสวนญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่ก็โล่งๆเป็นสวนหินเหมือนไปที่โอซาก้าครับอุ๊ยแล้วด้านหน้าอาร์ตมีอนุสาวรีย์อะไรไม่ดูครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปชมใกล้ๆกันดีกว่า เดาไม่ผิดจริงๆด้วยแปลว่าเรื่องที่อาร์ตเล่าตอนเดินเข้ามาเนี่ยอาร์ตเล่าถูกแล้วนะครับว่าที่เนี่ย ก็จะมีที่คนญี่ปุ่นนะครับที่เป็นข้าราชการในกรุงศรีอยุธยาครับได้รับตำแหน่งเป็นออกยาเสนาภิมุขใช่ไหมก็คือคุณยามาดะครับซึ่งก็จะมีอนุสาวรีย์อยู่ตรงนี้นะ คุณยามาดะเนี่ยเป็นออกยาเสนาภิมุขใช่ป่ะรับราชการในอยุธยาครับเขาก็เลยบอกกันว่าเหมือนตอนอาร์ตเรียนนะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยการรับราชการของต่างชาติเนี่ยมีมาตั้งแต่อยุธยาแล้วหนึ่งในชาติที่สำคัญก็คือญี่ปุ่นครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณยามาดะหรือว่าออกยาเสนาภิมุขเนี่ยได้รับแต่งตั้งให้ไปเป็นเจ้าเมืองที่นครศรีธรรมราชเลยนะฮะ พอเราเดินมาจนสุดทางใช่ปะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมี Exhibition Hall อีก Exhibition หนึ่งครับ เป็นเรื่องตรงๆเลยเกี่ยวข้องกับคุณยามาดะ แล้วก็ท้าวทองกีบมาครับ รู้ได้ยังไง อ่านป้ายเอาจ้า ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน เดี๋ยวอาร์ตพาเข้าไปข้างในแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรใน Exhibition Hall ตรงนี้กันบ้างฮะ ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายในหมู่บ้านญี่ปุ่นแหละนะฮะ ออกมาแล้วอ่ะถ่ายให้ดูเนอะข้างในไม่กล้าพูดเลยเลยอ่ะพี่พนักงานเขาอยู่ติดประตูเลยแล้วก็ห้องมันเงียบมากๆเกรงใจเขาเนาะข้างในครับก็จะเป็นอ่าของเก่าๆแหละครับของคุณยามาดะใช่ป่ะแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆครับให้เราอ่านว่าเขาเข้ามาทำไมเขามาเป็นพ่อค้าก่อนนะแล้วค่อยเป็นทหารอาสาแล้วก็จะมีเรื่องของท้าวทองกีบมาครับอ่าก็จะมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็มีรูปปั้นให้ดูกันนะครับก็จำลองแหละว่าเธอก็มีความสำคัญอยู่ตรงนี้ใครอยากรู้เรื่องราวก็สามารถอ่านได้ครับด้านหน้ามี คิว อาร์ Code ให้สแกนด้วยครับในหมู่บ้านญี่ปุ่นเท่าที่อาร์ตดูเนี่ยมีเท่านี้นี่คืออาร์ตเดินรอบแล้วนะเนี่ยนะครับก็อาร์ตว่าเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าครับก็ยังเป็นหมู่บ้านของต่างชาติเหมือนกันนะครับก็คือหมู่บ้านของชาวฮอลันดานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใหญ่แบบนี้ปะแล้วก็จะคุ้มค่าที่เราจะเดินทางมาหรือเปล่านะฮะ ถึงแล้วครับบ้านฮอลันดา UNSEEN ของจริงดูทางเข้าดินะครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปเดินดูแล้วกันครับว่าบ้านฮอลันดามีอะไรบ้างฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนิทรรศการกันนะครับพอเราเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือหมู่บ้านของชาวดัตช์ในสมัยก่อนนั่นแหละนะครับสร้างขึ้นน่าจะราวๆ สองพันหนึ่งร้อย พุทธศักราชนะครับโดยที่เป็นพื้นที่ของอ่าที่ดินส่วนพระองค์นะครับของพระเจ้าปราสาททองที่พระองค์เนี่ยพระราชทานให้กับชุมชนชาวดัตช์ครับน่าจะเป็นบริษัท East India Company ป่ะของชาวดัตช์นะครับเดี๋ยวอาร์ตจะพาเดินเข้าไปในตึกนิทรรศการตรงนั้นแหละนะครับว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะตรงนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลนะครับเราต้องเดินเข้าไปด้านในเพื่อจะไปศึกษารายละเอียดว่าชุมชนชาวดัตช์ในสมัยก่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อเราเดินขึ้นมาชั้นสองของตึกนะครับเราก็จะเจอกับห้องนิทรรศการเนาะซึ่งเขาจัดเล่าเรื่องราวไว้ดีมากเลยครับอาเดินอ่านเนี่ยเขาก็จะเล่าตั้งแต่ว่าชาวฮอลันดาเป็นใครเข้ามาทำอะไรเข้ามายังไง ถ้าเข้ามาค้าขายเนี่ยสินค้าที่เขาจะเอาไปส่งออกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตึกนี้เนี่ยก็สร้างจำลองเนาะว่าเป็นสไตล์ฮอลันดาแต่ความจริงเนี่ยตึกนี้เป็นตึกใหม่นะครับที่ Queen ของเนเธอร์แลนด์นะครับเขาก็ ใช้เงินส่วนพระองค์อะครับให้ในการสร้างเนาะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครับครบรอบ สี่ร้อย ปีความสำคัญของไทยแล้วก็เนเธอร์แลนด์นั่นเองฮะ พอเราเลยจากห้อง นิทรรศการใช่ปะว่าฮอลันดาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีอีกห้องนึงครับห้องสุดท้ายก่อนเราเดินทางออกเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องจำลองครับว่าในบริเวณเนี้ยเขาขุดค้นแล้วเจออะไรบ้างครับก็จะมีวัตถุจำลองพวกกล่องส่องทางไกลจำลองแล้วก็วัตถุโบราณจำลองพวกเครื่องไหอะไรอย่างเงี้ยจำลองให้เห็นว่าที่ขุดค้นในบริเวณเนี้ยครับมีอะไรบ้างฮะ ตอนแรกที่มาถึงใช่ปะเห็นแค่ทางเข้าเห็นแค่ซากโบราณสถานด้านหน้าเนี่ยแทบจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องมาครับแต่พอเดินขึ้นไปในตึกด้านหลังอ่ะแล้วก็ไปดูนิทรรศการอ่ะพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยก็คือดีอ่ะเขาเล่าเรื่องแบบกระชับอะครับไม่เว่นเวอร์อ่ะไม่ไม่โบราณอ่ะรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าใครพอจะมีเวลาละกันอาจว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกมาได้ครับบ้านฮอลันดานะฮะก็อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับสามารถเลยมากันได้อยู่ติดวัดพนัญเชิงเลยนะแต่ว่าทางเข้าเนี่ย เออแอบน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับด้านหน้ามีพี่ยามน่ารักเชียวเดินเข้ามาได้นะฮะ เอาล่ะครับทุกคนหลังจากเราออกจากบ้านฮอลันดาใช่ป่ะอาจก็จะไปสะพานป่าดินสอเว้ยที่อยู่ในบุพเพสันนิวาสแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีคนถ่ายรูปอยู่อ่ะก็เลยยังไม่เข้าไปก็เพิ่งรู้ว่าสะพานป่าดินสอครับอยู่ในบริเวณวัดเว้ยวัดบรมอะไรสักอย่างนึงครับแล้วก็ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นระหว่างรอคนถ่ายรูป อ่าสะพานป่าดินสอตรงนั้นเราเข้ามาไหว้พระกันก่อนดีกว่าครับซึ่งเฮ้ยบังเอิญมากเลยอ่ะสวยมากเดี๋ยวเปิดเปิดไปให้ดูนี่ สวยปะ สวยมาก เห็นไหมครับว่าด้านในของอุโบสถวัดบรมเนี่ยสวยมากๆดังนั้นถ้าใครจะมาสะพานป่าดินสออ่ะอาจว่ามาไหว้พระก่อนดีกว่าครับด้านหน้าคือติดกันเลยเนี่ยนะครับก็อาจว่าวันนี้ยังสวยอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปสะพานป่าดินสอต่อพี่เขาถ่ายรูปเสร็จแล้ว โอเคพอเราเดินออกมาจากอุโบสถวัดบรมใช่ไหมครับเราก็จะเจอคลองอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไอก็จำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยน่าจะไปทะลุกับคลองสะฉะไกลน้อยอะไรประมาณนี้ปะนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นที่ตั้งของสะพานป่าดินสอ ติดกันเลยนะติดกับวัดบรมเลยเห็นปะชะดา นี่ครับสะพานป่าดินสอฮะ สะพานป่าดินสอเนี่ยก็คือที่สมัยก่อนเขาขายดินสอเนาะที่เป็นพวกดินสอหินอ่อนดินสอมีไส้ใครดูบุพเพก็น่าจะนึกกันออกนะครับแต่ว่าที่มันโด่งดังเนี่ยเพราะว่าเป็นสะพานหนึ่งในไม่กี่สะพานน่ะที่ยังสมบูรณ์นี่อาจเดินขึ้นมาได้เลยนะครับก็คือเป็นสะพานที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แข็งแรงอ่ะเดินขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ตัวสะพานเนี่ยค่อนข้างสูงมีโดมขึ้นมานะครับเพราะว่าเรือแล่นได้นะครับดังนั้นอาร์รู้สึกว่าเออมันเป็นโบราณสถานที่ คงความสมบูรณ์แล้วก็ยังใช้งานได้จริงอะครับยังเป็นสะพานจริงๆได้อะอาร์ตก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าใครผ่านมาในอยุธยาแล้วอยากเห็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนอย่างเงี้ยสะพานป่าดินสอก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาอาร์ตว่าอันเนี้ยเมื่อก่อนอะตอนที่บุพเพดังๆอะไม่ unseen คนมาเยอะแต่ว่าตอนนี้ดูดิ ไม่มีคนเลยโคตร unseen แล้วก็ถ้าใครเรียนพวกอ่าศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับด้านล่างมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะทำเป็นทรงกลีบบัวอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอาจไม่มีความรู้ทางศิลปะนะก็น่าจะอินกันมากขึ้นครับยังไงสะพานป่าดินสอเนี่ยอาจว่าน่ามาเพราะว่าอย่างน้อยๆครับมาวัดบรมแล้วก็เดินมาสะพานป่าดินสอได้เลยอาจว่าก็มาที่เดียวเหมือนได้เที่ยวสองที่ตัวสะพานป่าดินสอนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าก็เป็นสะพานนี่แหละแต่ว่า ซุ้มตรงเนี้ยค่อนข้างสวยเห็นปะอาร์ตเข้าใจไม่ผิดเขาน่าจะเรียกว่าซุ้มกลีบบัวหรือเปล่าครับก็คือเป็นซุ้มกลีบบัวสูงๆเลยครับเพื่อให้เรือผ่านได้ซึ่งเรือเนี่ยก็น่าจะ แล่นมาตามคลองนี้ปะแล้วก็คลองเนี้ยครับเท่าที่อาร์ตอ่านมาเนี่ยน่าจะไปทะลุกับคลองฉะไกน้อยคือตรงนี้ปะถ้าอาร์ตเข้าใจผิดยังไงคอมเมนต์บอกทีครับอยากรู้ว่า ก่อนที่เราจะเดินทางออกไปจากตัวสะพานป่าดินสอกันนะครับบอก trick นิดนึงอาร์ตอะปัก Google Map มาเว้ย Google Map บอกให้ไปจอดรถในราชภัฏซึ่งไม่ดีเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครมาไม่ต้องปัก ตัวราชภัฏนะครับถ้าให้ Google พาเข้าไปในราชภัฏอยุธยาเนี่ยไม่ต้องเนาะหาที่จอดรถยากเพราะว่านักศึกษาเยอะอาจารย์เยอะอย่างเงี้ยครับจอดริมถนนได้ครับอาจว่านะ search วัดบรมดีกว่าครับวัดบรมพุทธารามจอดรถหน้าวัดแล้วก็เดินเข้ามาง่ายกว่าดูดิติดถนนแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าอาจจอดในราชภัฏตาม Google Map นะครับก็ ถ้าใครมาปักวัดบรมพุทธารามนะจอดรถหน้าวัดเดินเข้ามาวัดบรมได้แล้วก็สะพานป่าดินสอได้ด้วยฮะ ตัวศาลของท้าวศรีสุดาจันทร์ที่อาถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เขาเชื่อกันว่าเป็นที่ประหารแล้วก็อาจจะเสียบศีรษะประจานตรงนี้นะครับ มาเรามาปิดคลิป อี พี หนึ่ง กันก่อนนะครับ อาร์ตมี สอง อี พี นะสำหรับ สิบห้า ที่ UNSEEN อยุธยาครับ ที่สุดท้ายของคลิปนี้ UNSEEN จริงๆครับ ตอนนี้อาร์ตอยู่ที่วัดลายสอครับ ริมคลองสระบัวครับ วัดลายสอเป็นโบราณสถานที่มีต้นโพใหญ่ๆ เดี๋ยวอาร์ต zoom in ให้ดูนะครับ วัดลายสอเนี่ยอยู่ติดกับวัดแร้งที่เรามาไหว้ท้าวศรีสุดาจันทร์กัน แต่ว่าไม่ค่อยมีคนข้ามมานะครับอ่าเดี๋ยวอาร์ตซูมให้ดูครับ จริงๆไม่มีอะไรอะครับ เหลือซากน้อยมาก แต่ว่าอาร์ตมองว่าเป็นโบราณสถานที่ขลังมาก แล้วก็ยังไม่มีใครมากันนะครับ เราก็ไม่อยากปล่อยให้วัดร้างเป็นวัดร้างอะเนาะ อาจว่าวัดก็ควรจะมีคนมาไหว้ ทุกคนมาไหว้นะครับ อ่า วัดลายสอนะ ติดกับวัดแร้ง เดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดู อ่ะ เมื่อกี้ซูมให้ดูแล้วใช่ไหมฮะ เอาจริงๆไม่กล้าอยู่นาน <laughs> มาคนเดียวแล้วก็เหมือน UNSEEN จริงๆนะครับ คือไม่มีใครมาเลยอะตรงเนี้ย ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราขอปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนนะครับ ใครที่ยังอยากดูว่า UNSEEN สิบห้า ที่ของอาร์ตเนี่ยมีที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวเรารอดูใน อี พี หน้ากันนะฮะ บทพิสูจน์ความกลัวผีในตัวคุณครับ ตอนนี้อาร์ตอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามตอนสองทุ่ม เพราะว่าตอนนี้ที่อยุธยามี Ayutthaya Sundown ครับ เขาเปิดให้เข้ามาแล้วเขาก็เปิดสปอตไลท์ฉายขึ้นไปบนวัดชัยวัฒนาราม อันนี้ unseen นะ ทุกคนก็อาจจะไม่มีโอกาสด้วยเพราะว่า Ayutthaya Sundown เนี่ยนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งลองไป search ก่อนนะครับว่าช่วงที่คุณจะมาเนี่ยมีนิทรรศการแบบนี้หรือเปล่าฮะ นอกเหนือจากเป็นการพิสูจน์ความกลัวผีในตัวคุณแล้วนะ เป็นบทพิสูจน์กล้อง ดี เจ ไอ ของคุณด้วยว่าจะสู้แสงความมืดขนาดนี้ได้ขนาดไหน นี่ขนาดเดินเข้าสปอตไลท์นะ มันยังไม่อยากจะโฟกัสเลยฮะ เมื่อกี้เราไปที่วัดชัยวัฒนารามแล้วใช่ปะครับ ของ Ayutthaya Sundown ว่าสวยแล้วนะครับ ก็กำลังจะกลับคอนโดแล้วล่ะ แต่ว่าที่นี่ครับ วัดราชบูรณะขับรถผ่านเสร็จปั๊บต้องจอดแวะเลยครับ เฮ้ยเขาทำสวยกว่าวัดชัยอีก คือเขามีโคมอะไรแบบนี้ด้วยอะ ไม่รู้กล้องจะถ่ายเห็นไหมนะครับ แต่ว่าดูดิเขาติดโคมเต็มวัดไปหมดเลย แล้วก็ส่องไฟไปที่พระปรางสวยจ้า ก่อนจะจากกันไปจริงๆในคลิปนี้นะครับ วนหนึ่งรอบ ให้เห็นว่า Ayutthaya Sundown ทำดีจริง แต่อาร์ตว่านะ มันไม่เหมาะคนโสดหรอก มันเหมาะกับพวกมีคู่มาเดินจูจีกันมากกว่า